พอใช้แล้วประทับใจ คืนแรกนี่พี่รู้สึกความเปลี่ยนแปลงนะ แต่ว่าพี่ก็ยังคิดว่าเอ้ยคงไม่ใช่หรอกเรานึกไปเองอะไรประมาณนั้น แต่พอใช้เดือนหนึ่ง พี่ว่าตกใจหน้าพี่นะไอ้ตรงที่หน้าเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นเนี่ยมันก็เหมือนกับสดใสขึ้นน่ะ เห็นเห็นทันตาเลยว่าสินค้าดีมากก็ประมาณพี่หกสิบแล้วค่ะ ชีวิตไม่ดีเลยค่ะตอนนั้นพี่ศูนย์นะพี่เริ่มจากศูนย์เลยค่ะก็อยู่กันสองคนหลานนะร่างกายสุขภาพก็ไม่ดีแล้วก็ลำบากพี่เป็นกระดูกบางกระดูกทับเส้นประสาทตอนนั้นน่ะแย่มากเลยค่ะนอนอยู่กับที่ต้องใส่แพมเพิร์สเวลาตอนกลางคืนน่ะจะเข้าห้องน้ำลูกบอกว่าแม่ไม่ต้องเข้านะห้องน้ำอ่ะแต่พี่ก็อยากไปเอง อย่างเงี้ยน้องเลื้อยเลยนะพี่นึกถึงว่าเออเมื่อก่อนเนี่ยพี่ไปทำอะไรมาเนาะทำไมถึงเวรกรรมอย่างนี้ก็คิดไปโน่นนะ ก็ พี่บอกว่าพี่ก็คงไม่หายแล้วแหละนึกอย่างนั้นแหละสภาพไม่หายแล้วแหละ ร้องค่ะแอบร้องแต่ว่าไม่ร้องให้ลูกๆเห็นเขาคงไม่คิดว่าพี่เป็นภาระหรอกแต่พี่คิดเองว่าเราจะอยู่อย่างนี้ไม่ได้เพราะเราจะเป็นภาระให้ลูกกับหลานยังไงพี่ก็ต้องลุกขึ้นได้แต่พี่ไม่มีหนทางเลยว่าจะลุกขึ้นได้ทางไหนเพราะพี่สุขภาพไม่ดีพี่คงไม่ไหวแล้วแหละพี่รู้ไหมว่าบริษัท Success More เนี่ยคุณหมอเก่งมากนะแล้วแต่ยังเปิดคลินิกความสวยความงามแปดสาขาพี่จึ๊กตรงที่ว่าเปิดคลินิกนั่นแหละเพราะพี่อยากสวยตอนนั้นอะเรื่องสุขภาพเนี่ยพี่คิดว่าคงไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าหมอบอกว่าพี่ไปอะเป็นอ่าเป็นโรคกระดูกบางเนี่ยรักษาไม่หายเพราะมันเป็นโรคเสื่อมเป็นอย่างนี้ตลอดชีวิตแล้วแหละแต่พี่คิดว่าพี่ยังอยากสวยอะมีอยู่วันหนึ่งพี่ก็เข้าบริษัทจริงๆด้วยการคำว่า Success More เคยได้ยิน พอใช้แล้วประทับใจคืนแรกนี่พี่รู้สึกความเปลี่ยนแปลงนะแต่ว่าพี่ก็ยังคิดว่าเอ้ยคงไม่ใช่หรอกเรานึกไปเองอะไรประมาณนั้นแต่พอใช้เดือนหนึ่ง พี่ว่าตกใจหน้าพี่นะไอ้ตรงที่หน้าเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นเนี่ยมันก็เหมือนกับสดใสขึ้นน่ะ เห็นเห็นทันตาเลยว่าสินค้าดีมากก็ประมาณ หกเจ็ด เดือนนะตัวเดียออกมามีน้องอ่ะเขาเอามาให้พี่สิบซองก่อนพอกินเดียไปในสิบซองนั้นอ่ะ อาการปวดอ่ะไม่มีมันไม่มีตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้พี่ไม่เคยปวดเลยค่ะเพราะว่าตัวเดียช่วยพี่ได้มากจริงๆเดียกับคอลลาเจนเนี่ย พี่ก็ผสมกันเพราะพี่ไม่อยากดื่มน้ำมากตอนนั้นอ่ะพี่ก็ผสมกันพอตอนเย็นพี่โนติก้าน้ำว่านค่ะแล้วก็ตัวที่ขาดไม่ได้ตอนนี้ก็คือตัวคลิกค่ะเพราะว่าคลิกเนี่ยช่วยเรื่องฮอร์โมนเพราะพี่อำไพเนี่ยหมดฮอร์โมนตั้งแต่อายุสี่สิบแปดแล้วค่ะตอนนี้พี่ไม่เคยไปโรงพยาบาลเลยแต่สุขภาพพี่พี่เชื่อว่าดีมากเลยค่ะ เพราะพี่คิดว่า Success More เนี่ย เปลี่ยนแปลงชีวิตพี่ได้มาถึงขนาดนี้และพี่ต้องไปทำอะไรอีกพี่ก็เอาตัวพี่ ทุ่มเทกับ Success More เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะความสำเร็จพี่อยู่นี่มากค่ะแต่เดือนละแสนกว่าแสนกว่าค่ะพี่ชีวิตพี่อายุหกสิบปีแล้วพี่ว่าหาไม่ได้แล้วค่ะคือตรงนี้คือมันใช่เลยตอนนี้ว่าที่ Success More สินค้าดีแล้วก็ให้ชีวิตใหม่เขาได้พี่ภูมิใจกับตัวพี่มากว่าตอนนี้พี่อิสระค่ะอิสระภาพทั้งการเงินและเวลาทุกอย่างค่ะพี่ได้ที่ Success More ค่ะพี่ไปเที่ยวมาทั้งหมดสิบกว่าประเทศตอนนี้กระโดดได้แล้วค่ะไปที่ไหนก็กระโดดค่ะเต้นได้แล้วด้วยค่ะตอนนี้พี่ไม่ปวดเลยนะลูกก็บอกว่าแม่เก่งแม่เก่งมากเลยแม่ทำได้วะเนี่ยหนูชื่นชมในตัวแม่มากคือคนคนเล็กน้องออนจะบอกอย่างนี้ประจำพี่แอบภูมิใจแอบร้องไห้ประจำเลย Success More เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ให้ร่างกายสุขภาพเราดีขึ้นได้หาที่ไหนไม่ได้ขอบคุณคุณหมอขอบคุณอาจารย์นพและขอบคุณน้องๆใน Success More เราอยู่กันแบบพี่แบบน้องค่ะหาที่ไหนไม่ได้ให้เหมือน Success More นะคะถ้า Success More ไม่ดีจริงอ่ะพี่อำไพไม่อยู่ถึงหกปีค่ะ